กลับมาร้านยืนหนึ่งแถวหน้านะคะ ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่ 2 ค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ 11-15 พฤศจิกายนนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 นะคะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต5 วันเท่านั้นนะคะ
ใจไม่ค่อยดีเลย
มาต่อคุณท็อปขา
คุณก้อง
ร้านแรกร้านนี้ค่ะ ร้านต่อไปในช่วงนี้ค่ะ ร้านเจ้าสัวค่ะ
แหม
คุณท็อป
เจ้าสัวนี่ดิฉันเนี่ยทราบชื่อทราบประวัติของเขา
ค่ะ
เขามาจากตลาดเก่าเยาวราชนะเขาต้นตำนานเขาอะ
โอ้โหคุณท็อปขา ร้านนี้นะคะ ตั้งแต่ตลาดเก่าเยาวราชถึงรู้เรื่องดีในการที่ทำเรื่องเกี่ยวกับหมูหมูนะคะ อันนี้คือหมูสเต๊กเป็นหมูสเต๊กแบบพรีเมียมและเนื้อหมูเขาเนี่ยในการทำหมูสเต๊กนะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะสันนอกนะคะ หมักด้วยเครื่องเทศสูตรเฉพาะนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยนะคะ จะรสเด็ดมากๆ แล้วก็น้ำอาจารย์เนี่ยนะคะเป็นสูตรโบราณใช้น้ำบ๊วยแท้นะคะ
ค่ะ
แทนน้ำส้มสายชูค่ะ คุณท็อปขาอร่อยมากๆ
เหรอ อีกหนึ่งสินค้าขายดีนะคะต้องบอกว่าเป็นของทานเล่นคู่บ้านกินได้ทุกเพศทุกวัยคุณก้อง
ค่ะ
บ้านปังปอน
ร้านนี้นะคะเพื่อนที่ฉันบอกว่า คุณเอ๋ยเขาไปขายในงานไหนก็หมดทุกงานเพราะว่าหากินยากมาก อันนี้ค่ะคุณท็อปขาขนมปังพริกเผาค่ะ
ต้องเคยกินของเขา อร่อย
หนึบมากหนึบมาก
ขนมปังกระเทียม ขนมปังกระเทียมเขานี่นะคุณก้องเขาจะแบบปั่นกระเทียมสดๆลงไปแล้วขนมปังกระเทียมเขาจะเป็นตัวขายดีที่สำคัญเลยคุณก้องขา
อืม เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาบอกการันตีว่าไม่มีไขมันทรานส์ไม่แพงเลยราคาถุงละ100 บาทนะคะอันนี้นะคุณก้องถุงเดียวนี่คุ้มมากกินกันทั้งบ้านเลยเป็นของที่ทำแบบเขาเรียกว่า homemade อ่ะอร่อยมากอร่อยมากเขาบอกว่าตอนที่ไปที่งานเราก็ขายดีไม่ได้โง่ขึ้นมาเลยเนาะ
อันนี้รสมาก
นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ภูมิใจนำเสนอติ๋มปลาสลิดโอ้ยเห็นอย่างนี้นะคะคุณปลาสลิดเขาไม่ติ๋มนะปลาสลิดเขาตัวอ้วนอุกอักใหญ่ๆเลยนะคะ
ฮะ
ติ๋มปลาสลิดนี่นะฉันรู้จักกับเจ้าของร้าน คือดิฉันเนี่ยก่อนที่เขาจะมาออกลิ้นติดโปรแฟร์ดิฉันเคยสั่งปลาสลิดของเขาอยู่เป็นประจำของเขาเนี่ยนะสั่งไปเนี่ยส่งขึ้นไปที่วัดที่อุดรโอ้โหคุณ
ฮะ
เนื้อตัวนี่ใหญ่อักๆนะแล้วไข่มาจุกๆอย่างเงี้ย ติ๋มปลาสลิดเนี่ยนะเขามีความชำนาญเพราะว่าตั้งแต่รุ่นแม่เข้ามานะจนถึงรุ่นเขาในการทำปลาสลิดปลาช่อนอะไรต่างๆเนี่ยทำของแห้งขายเนี่ยนะครับกว่า30 ปีนะ
เยอะมากๆเลย
ทำมานานแล้วเขามีความชำนาญมากแล้วของเขานี่นะมีทั้งอย. ฮาลาล
ฮาราม
คุณก้องอันนี้จะบอกให้คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
ปลาสลิดนึ่งอย่างนี้เนี่ยถ้าของไม่สดจริงเขาเอามานึ่งอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันจะเหม็นตุแต่ของเขาเนี่ยนะคะเขายืนยันความอร่อยเลยรังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาเป็นปลาสลิดนึ่งซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้นะคะทานกับน้ำพริกตาแดงหลายๆคนจะต้องไปติดอยู่กับการกินปลาสลิดทอดนะแต่ก็กลัวเรื่องความอ้วนกลัวเรื่องของทอดกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลลองมาทานปลาสลิดนึ่งของเขานะคะแล้วก็ปลาสลิดทอดอย่างที่เราชอบทานก็มีบั้งมาให้สามารถแกะกินได้ง่ายๆเลยเนื้อเป็นไง
อร่อย
ถูกใจแม่ชอบอะเนาะเดี๋ยววันเกิดจะให้ปลาสลิดแพใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วปักธูปเทียนให้
อย่าลืมนะคะมาเจอกันในงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่ 2 เรื่องกินเรื่องใหญ่ 11-15 พฤศจิกายนนี้ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต 5 วันเท่านั้นค่ะ
เจอกันนะคะลิ้นติดโปรแฟร์นะคะเอาวันนี้ต้องขอบคุณค่ะสำหรับสถานที่ถ่ายทำโครงการเพฟรามอินทรานะคะบ้านเดี่ยวโครงการคุณภาพจาก SC Asset ค่ะ